สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบ้าน สองร้อยหกสิบหก ตารางวา อยู่ใกล้กับตลาดน้อยดอกสะบันงาตรงนั้นนะ เป็นบ้านป้าผมเอง จะขายในราคา สามจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมกันเลย อันนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สร้างเสร็จเมื่อปี สี่แปด นะ ก็ ถ้าเป็นหนุ่ม ถ้าเป็นคนก็โตเป็นหนุ่มละ โตเป็นหนุ่มเป็นสาวละ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะ พอดี คุณป้าผมเขาไปอยู่ในเมืองเนาะ แกไปทำบ้าน อยู่ในเมือง บ้านหลังนี้ก็เลยทิ้งไว้นะ ไม่มีคนอยู่นะครับ จริงๆก็มีพี่ชายผมมาอยู่บ้างนะ บางเวลา อันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างบ้านนะ แต่เดี๋ยวเราไปเข้าดูข้างในก่อน นี่ครับ เป็นในบ้าน อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะไม่ได้เปิดไฟ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ห้องนอนที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ นี่ตรงนี้ไว้เก็บของ อันนี้เป็นห้องน้ำนะ แต่ว่ามันมืดเราไม่เข้าไปนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงรถ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวตรงนั้นนะ เดี๋ยวพาไปดู ก็จะมาโผล่ตรงสวนข้างบ้านนะครับ ตรงนี้ ไปอาจจะเร็วๆวูบวับวูบวับนะครับ เพราะว่า รีบครับวันนี้ ก็จะมีอีกสามห้องนอนตรงนี้นะ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเขาเรียก walk in closet นะครับ อ่า ไม่มีคนอยู่ นะ นี่ก็จะเป็นดาดฟ้าก็จะเห็นวิว ของหมู่บ้านนะครับ เห็นไปถึงทุ่งนานู่นเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกสองห้องนอนนะครับ ห้องนอนข้างหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นทางเดินนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นบนอีกห้องหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะ ก็จะโผล่มาอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็อันนี้ห้องเมื่อกี้นะตรงนั้นนะ แล้วก็ข้างหลังข้างหน้าก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ไปเราเดินลงไป ก็ถ้าใครสนใจก็อยากจะมาเยี่ยมชมก็ติดต่อมาได้นะครับ